สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับรายการ CITYGAMER นะครับ อุ้ย เอ้ายอบเลย ยังไม่ได้กด space bar เลย <laughs> วันนี้เรามาอยู่กับเกม ลูกกลิ้งมรณะนะครับ หรือเกมอะไรไม่รู้อะลืมชื่อแล้ว ลืมอ่านเลยด้วย <laughs> เห็นพี่ GUARDDIAN เขา cast ก็เลยลอง cast มั่ง <laughs> เห็นเขาแบบพากย์สนุกดีก็อยาก cast มั่งก็มันตลกดี <laughs> ไปเล่นกันก่อน ผมก็เล่นจบมาเมื่อกี้เลย ยากจริงครับ ไป ยูบ ยูบด้วย โยบ โยบ ยูบ อ๋อ โอ้โหย มาตรงกลาง เราไปไหนวะเนี่ย อ้าว เกมนี้ก็มันเหมือนกันครับ มันที่จังหวะครับ จังหวะมันจริงๆ นี่ ตึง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 ไปแล้ว เย่โอเย่บิส โอเย่บิส อุ้ยใจเย็น อุ้ยอุ้ยใจเย็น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  โอเย่บิส อ๋อ ใจเย็น โอเย่ อุ้ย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  หยอบ อ้วก โอ้โหไปมั่วแล้ว อุ้ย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 อยู่ไกลเลย อ้ว อ้วอ้วอ้ว เฮ้ยอ้วเอากำ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แป๊กแป๊ก โอ้เย่ อุ้ยเชี่ยเอ้ากำแป๊ก ยังเจ๋งอ่ะ อุ้ยใจเย็นดิวะเราอ่ะ เออ ดู เน้นว่าไปทางซ้ายดีกว่านะครับ ทางซ้ายจะปลอดภัยมากที่สุด ทางขวาไม่รู้ อุ้ย อุ้ยเกือบตาย เอ้าแล้วกูมาทางขวาไงวะเนี่ย เมื่อกี้ไปทางซ้ายไม่ใช่เหรอวะ เอ้ยจะไปทางไหนดี โอ้ โดนเลย อย่าพึ่งนะเว้ยใจเย็นนะเว้ยมองไม่เห็นทาง เอ้ยนี่มาทางซ้ายแล้วโอเค เฮ้ยกูมองไม่เห็นทางใจเย็นใจเย็น โอ้ย โอ้ย โอ้ยกระโดดไปก่อนกระโดดไป กระโดดไปกระโดดไป โอ้โหกำ นี่ถึงแล้ว โอ้ยต้องไปข้างในอีกรีบวิ่งก่อน อย่ามาโดนอย่ามาโดนอย่ามาโดน โอเคไปสู่ความว่างๆอันไกลโพ้น Now loading โอ้โหอันนี้แหละครับ จังหวะมันเมื่อกี้ก็จะผ่านก็ยากเหลือเกินนะครับ ก็ตรงที่พี่การ์เด้นตกนี่ก็มันต้องไปทางซ้ายนะครับ นี่จังหวะโคตรมันอะตึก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  โอ้เย่โอ้ยอือ ตึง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 เฮ้ยจุ๊บอุ้ยอุ้ย เฮ้ยใจเย็นดิ รอไหมวะเนี่ยวันเนี้ย หยอบ โอ้ย โอ้ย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 ตายเลย เอ้ย ไอ้กูผ่านเถอะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยกำโอ้ กำเบย ต้องผ่านให้ได้ จังหวะโคตรมันอะ โอ้ยเบส ตึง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  โอ้เย่โอ้เย่โอ้เย่เอ้ยโอ้ยโดนหิน โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นดิพวก อุ้ยเหี้ย โอ้ยแหลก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 เฮ้ยขึ้นดิขึ้น โอ้โหแหลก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  ใครทักอะไรมาอีกวะ อุ้ยอันนี้ต้องไปทางซ้ายลืมทางซ้ายทางขวาก็ได้ เออนี่โอ้โหเกือบตายกระโดดไปก่อน โอ้เยบิสผ่านแล้วโอ้เย โอ้เยผ่านแล้วโอ้เย ตึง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 เออเพลงจังหวะโคตรมันอะตึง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 อ่ะจบไปละ อันนี้ก็จะเป็นด่านสุดท้าย ของเรา มีนิดเดียวเองผมก็นึกว่ามียาวจัด ตึกตึกอันนี้เราต้องหลบเลเซอร์ของมันนะครับตึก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  โอ้เป็นจังหวะมันว่ะ อุ้ยจุ๊บอุ้ยหลบเลเซอร์หลบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยโดนเลยกำ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โดนอีกแล้ว โอ้โดนไหม ไอ้กูพานเถอะ โอ้เยเบสเกือบโดน โอ้เยเอ้าใครทักเฟซมาวะ กำลัง cast อยู่เลย โอ้เยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปใครทักเฟซมาอย่าเพิ่งทัก เฟซผมนะครับไม่ใช่อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเอ้ากำ โอ้โหกำเบย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ว้าวิ่งไปแล้ว โอ้เยบิส โอ้โห เลเซอร์มังไหนเลเซอร์มังไหนเลเซอร์มังไหม พูดผิดเลยนั่นไง เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหินช่วยไว้ วิ่งตรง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  โว้ย มึงจะตัดทางไหนมึงก็บอกกูด้วยสิ วิ่งไปแล้วจะถึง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 แล้ว โอ้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอ้เย่ให้กูถึงเถอะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วอุ้ยอุ้ยวิตกเอ้ากำโดนเลย อู้โดนได้ไงวะ เฮ้ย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  หยอก อุ้ยวิตกเลยเมื่อกี้ เอ้ยเฮ้ยอู้โดนแล้ว หินหิน หิน หิน อู้เลเซอร์เอ้าโอ้โหเริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่เลยกังโอ้สามมาตั้งไกล ไม่เป็นไรเอาใหม่ วิ่งไปแล้ว เราตรงนี้เล่นดีๆละ ไม่ได้แดกกูล็อกเลเซอร์ ไม่ได้แดกกูล็อกพลังจิตมึงอะ ไม่ได้แดกกูล็อก วิ่ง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 เร็ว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  ไม่ได้แดกกูล็อกฮ่าฮ่าฮ่าไม่ได้แดกกูล็อก ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ยไม่ได้แดกกูหรอกไม่ได้แอมกูหรอก <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอกเว้ย โอ้ย ไม่ได้แดกกูหรอกโอ้ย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 อันนี้มันเกือบแดกผมเลยโอ้ย เฮ้ยเร็ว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  หลบก่อนหลบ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 โอ้เย่บิสโอ้เย่ ยิงไปแล้ว มุงเหลา มุงเหลาชาย โอ้ย อีกแล้วเหรอถล่มอีกแล้วถล่มไม่เป็นที่เป็นทางเลยมึง เลเซอร์เลเซอร์มังไหนเลเซอร์มังไหน หลบหลบโอ้ยทับเฟสมาแล้วอุ้ยเจ้า โอ้ยวิดเว้ย เย็ดผ่านแล้วโอ้เย่
แล้วก็เป็นจบอันที่เรียบร้อย
อันนี้มันก็จะทำอะไรไม่รู้ ปุ้ง และในที่สุดก็จบเป็นที่เรียบร้อย ตึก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 ปัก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  ตึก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 เออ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 ฟังเพลง เออเออโอ้โหมันเว้ย โอ้เย่โอ้เย่เออเออเออ ตึง เฮ้เฮ้เฮ้โอ้มันเว้ยโยกโยก Thailand for pay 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 อะไรวะ paying Thailand เอ้ยไม่ใช่ Thailand นี่ว่ะ Thank for paying อ๋อ ตึง ไป โอเคเราจบเท่านี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวไปดูกัน นี่ตอนที่มันเริ่มเปิดตัวมา ฟุบ รวมร่าง ฟุ้ง โอเคจบคลิปกันเท่านี้ดีกว่า บ๊ายบายนะครับ